ความรู้เป็นศูนย์ทุกอย่างเป็นศูนย์หมดเลยครับหมูกระทะเนี่ยมันมีแบบไหนบ้างยังไงบ้างก็เลยไปวิ่งทานหมดเลยเราก็อยากรู้ว่าน้ำจิ้มแต่ละร้านมีความแตกต่างกันยังไงแล้วก็มองในเรื่องของ pain point ต่างๆของแต่ละร้านแล้วเอามาปรับใช้กับร้านเราด้วยถ้าสมมติลูกค้ามาทานนะครับสามารถที่จะกล้าบอกต่อกล้าพูดกล้าชวนทุกคนได้อย่างเต็มปากนี่คือความตั้งใจของเราที่จะยกระดับร้านหมูกระทะขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง สวัสดีครับผมนุกนะครับเจ้าของร้านหญิงใหญ่หมูกระทะครับผมร้านเพิ่งเปิดใหม่ครับผมเปิดเมื่อประมาณเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี่เองครับ ปัจจุบันก็ยังทำงานออฟฟิศอยู่นะครับแต่ว่าก็มองหาว่าอยากมีธุรกิจเพิ่มเติมให้ที่บ้านให้แม่กับน้องนะครับเพราะแม่เนี่ยเพิ่งออกจากงานนะครับส่วนน้องเนี่ยเพิ่งเรียนจบเปิดวันแรกจำได้ครับผมวันศุกร์ feedback ดีครับเกินดีเกินคาดแล้วกันครับประมาณ17วันเท่านั้นเองครับโดนสั่งปิดร้านครับห้ามนั่งทานที่ร้านนะครับช่วงวิกฤตพอดีที่เริ่มระบาดหนักตันเลยครับ blank เลยว่าแบบไม่รู้จะทำยังไงต่อเพราะว่าเราเป็นร้านเปิดใหม่ด้วยลงทุนไปก็เรียกว่าหมดตัวเลย มองว่าต้องหาทางออกก่อนครับถ้าอย่างนั้นเราลองทำแคมเปญเล็กๆเล่นๆดูแล้วกันว่าไลฟ์กินหมูกระทะ30วันติดกันกินช่วงแรกๆมีคนดูบ้าง5คน10คนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอทำไปทำมาเรื่อยๆครับคนดูก็เพิ่มมากขึ้นยอดขายจากวันแรกเนี่ยก็ประมาณแค่แบบ 2,000 3,000 ครับแต่ว่าจนไปถึงวันสุดท้ายที่ไลฟ์ก็ประมาณ 20,000 ครับ เมนูที่ร้านก็จะเป็นแบบ à la carte เป็นชุดๆนะครับ โดยจะมี 3 เซตด้วยกันนะครับ ก็คือเซตหญิงเล็ก เซตหญิงกลาง แล้วก็เซตหญิงใหญ่ครับ ตามชื่อร้านเลย ในนั้นหลักๆก็จะมีหมูนะครับ จะมี 3 ชั้นสไลด์ สันคอสไลด์นะครับ หมูหมักงา มีตับหมึกกรอบปูอัด ก็มีชุดผักให้ด้วยนะครับ น้ำจิ้มก็จะมีทั้งหมด 2 สูตร เรียกว่าเป็นสูตรเด็ดของทางร้านนะครับ ตัวนี้ก็จะมีออกสูตรหวานเป็นเหมือนน้ำจิ้มสุกี้ แล้วก็อีกอันนึงเป็นสูตรแซ่บครับ ก็จะมีความเผ็ดเปรี้ยวมากขึ้น ของร้านเราอ่ะพิเศษตรงที่แบบสามารถผสมน้ำจิ้ม2สูตรเข้าด้วยกันได้ด้วย ราคาเริ่มต้นนะครับเซตหนึ่งเซตหญิงเล็กเนี่ยอยู่ที่250 บาทครับเซตหญิงกลางจะอยู่ที่350 บาท แล้วก็เซตหญิงใหญ่เนี่ยอยู่ที่550 บาทครับ ตอนนี้เปิดเวลา 4 โมงเย็นครับปิด 4 ทุ่มครับไม่มีวันหยุดครับเปิดทุกวันร้านจะตั้งอยู่ในเขตบางแคนะครับพิกัดร้านก็จะอยู่ในซอยเพชรเกษม 63 นะครับเข้าซอยมาประมาณสัก 500-600 เมตรนะครับจะอยู่ติดกับอเมซอนกับโลตัสนะครับ ตอนเริ่มแรกเลยที่บอกว่าจะขายเป็นหมูกระทะเราก็ความรู้เป็นศูนย์ทุกอย่างเป็นศูนย์หมดเลยครับเราก็เลยคิดว่าเราต้องมีความรู้ก่อนหมูกระทะเนี่ยมันมีแบบไหนบ้างยังไงบ้างก็เลยไปวิ่งทานหมดเลยร้านดังๆร้านเด็ดๆที่เขาว่ากันไปชิมด้วยนะครับเราก็อยากรู้ว่าน้ำจิ้มแต่ละร้านมีความแตกต่างกันยังไงแล้วก็มองในเรื่องของ pain point ต่างๆของแต่ละร้านแล้วเอามาปรับใช้กับร้านเราด้วยถ้าสมมติลูกค้ามาทานนะครับลูกค้าก็สามารถที่จะกล้าบอกต่อกับเพื่อนๆกับครอบครัวเฮ้ยร้านนี้โอเคนะแวะมาทานได้นะคุณภาพดีบริการดีกล้าพูดกล้าชวนทุกคนได้อย่างเต็มปากนี่คือความตั้งใจของเราที่จะยกระดับร้านหมูกระทะขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง